สวัสดีค่ะ วันนี้แดดดีมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะแดดค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 9:15 นาทีนะคะ วันนี้จะพามาดูสวนนะคะ ที่หน่อยทำงานบ้านอยู่ ทำงานบ้านที่นี่ก็ประมาณ 17-18 ปีนะคะ จะพามาดูดอกกุหลาบที่เรา หน่อยเพาะมา มันก็จะสวยๆนะคะ ดอกนี้สวยมากกลิ่นหอมค่ะ จะพาดอกดูกุหลาบนะคะ ดูกุหลาบทุกช่อเลย ความสวยงามของนางนะคะ นี่คือกุหลาบค่ะ แต่ไม่ทราบว่าพันธุ์อะไรนะคะ อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งสวย อันนี้ก็สวย ปีกายนี่นางไม่ออกดอก แต่ปีนี้นางออกดอกนะคะ ของอังกฤษ อันนี้อีกกระดอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเดินชมดู ดอกไม้นะคะ สิ่งสวยงามอากาศดีๆ สิ่งที่เราชอบต้องดอกไม้นะคะ อันนั้นเป็นของเพื่อนบ้านค่ะ เพื่อนบ้านนะคะ นี่ดอกไม้นี่ที่ชอบนะชอบชอบ หายากมากเลย หาพันธุ์นางยากมากเลยค่ะ นี่ อันนี้นะคะ ของอังกฤษประเทศ English Rose นะคะ แต่ไม่ทราบว่า ภาษาบ้านเฮาเขาเอิ้นพันธุ์อะไร พันธุ์นี้จะหายากค่ะ นางจะสวย สวยมากเลย หายากมาก หานางเยอะ นางไม่ออกมา อันนี้ก็จะเป็นไม่ทราบว่าบ้านเราเรียกอะไรนะคะ ที่นี่จะเรียก Blaue Rose Blaue Rose จะมีหลายสีค่ะ ดูใกล้ๆนะคะ จะมีหลายสีมากเลยนะคะ หอมเหมือนกันค่ะ Blaue Rose นะคะ แล้วก็อีกจะไปอีกที่หนึ่ง ที่หนึ่งนะคะ อันนี้ก็ หอมเหมือนกัน ดอก กุหลาบสีส้มสวย พันธุ์นี้รู้สึกจะมีหลายต้นนะคะ พันธุ์นี้รู้สึกจะมีหลายต้นนู้นบ้านนู้นคือบ้านที่หน่อยทำงานอยู่ ทำงานบ้าน 20 ปีแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันมาเนาะ อันนี้ก็ อันนี้นะคะ สวยมากเลยค่ะ แต่ละเห็นไหมคะ ก็จะขอโทษนะคะ ตาลายนิดหน่อยนะ อยากจะโชว์ ดอกไม้สวยๆงามๆสิ่งสวยๆงามๆที่เราจะมอบให้นะคะ เห็นไหม โรสนะคะ อันนี้ก็ สวยงามมากค่ะ อากาศดีมากเลยวันนี้ร้อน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  เห็นไหมคะ อันนี้คือสวนค่ะ สวยงามมากๆเลย ตามธรรมชาติเนาะโอเคค่ะ แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูต่อไปนะ ว่ามีอะไรมั่งหน้าร้อนของเยอรมัน ร้อนมาก9 โมงกว่านะคะ อากาศร้อน โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ